อันนี้สายหนึ่งนะ กดให้มันได้ จนเป็น A อ่ะ จะเข้าใจไหมเนี่ย แล้วก็พอถ้ามันได้ยังไม่ได้ A แล้วก็ไปหมุนไอตัวลูกบิดอะบิดสายให้มันแน่นขึ้น แต่ต้องเงียบนะ ถ้ามีเสียงอื่นแทรกมันจะเป็นตัวอื่น
แลลองดูเลย
ปะปะ แล้วก็สายที่สอง แต่ถ้าเป็นขึ้นสีแดงเนี่ยมันจะหย่อนไปละ มันต้อง มันต้องหมุนให้มันตึงขึ้น ถ้าสีเขียวแปลว่ามันสูงไป
ถ้ามีเสียงแอว
ป๊าป๊าเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าพอดีพอดี จะได้สายที่สองเป็นสาย E อันนี้ก็หย่อนไป เวลาเราเล่นไปสักพักหนึ่งอะสายมันจะไม่อยู่ตัวมันจะหย่อน
เอาเว้ย
นี้อย่างนี้จะพอได้ สายที่สี่เป็น G
เว้ย
โอเคเรียบร้อย